รัวเลยค่ะ
รัว
รัวเลยค่ะรัวรัวเข้ามาแบบรัวๆเลยนะคะสำหรับงานที่แบบงานเข้าน้องป๊ายปายโอริโอไม่ใช่งานเข้าเรื่องไม่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
หมายถึงงานพรีเซนเตอร์เนี่ยแหละค่ะน้องป๊ายปายเขาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเอาจริงพี่ตั้งแต่อยู่วงการมาเนี่ย
ค่ะ
เออ
ไม่เคยนะคะ
เขาน่ารักเป็นเด็กขี้ดื้อเออ
จริงนะคะไม่เคยมีงานเยอะขนาดนี้นะคะพรีเซนเตอร์มาจากไหนก็ไม่รู้แป๊บเดียวอู่3แบรนด์ดังติดต่อมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นความฝันของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเขาใช้คำนี้นะคะ
อืม
ที่ประสบความสำเร็จค่ะแล้วหลังจากนี้รู้อะไรไหมคะ
ยังไงคะ
แววมาว่ามีคนดังหลายๆคนเขาอยากจะร่วมงานกับป๊ายปายกันอีกเพียบเลย
เออ
งานนี้ไอ้เต้าป๊ายปายเขาจะว่ายังไงไปฟังจากปากเต้าป๊ายปายคนน่ารักกันเลยจ้า
พี่เนยพี่ฮาน่าไวมากค่ะปรบมือ
รู้สึกดีใจดีใจมาก ดีใจที่ทุกคน ให้โอกาสเราในการที่จะร่วมทำงานด้วยกัน คือมันเป็นอีกฝันเหนือฝันอย่างหนึ่งที่เราได้ร่วมงานกับไม่ว่าจะเป็นดาราดัง ๆ หลาย ๆ ท่าน มันคือกำไรชีวิตที่สุดแล้วที่เราได้มายืนอยู่ข้างๆ พี่ๆทุกคนขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสปายนะครับภูมิใจกับตัวเองมากมากมากที่สุดเลย ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้หันหลังกลับไปมอง ไอเด็กพนักงานในวันนั้นได้มายืนอยู่วันนี้ คือไม่ว่าจะไปเจอใครอ่ะเขาบอกว่า ดีใจนะ ดีใจที่ปายได้มายืนตรงนี้ แล้วก็ เอาปายนี่ไปเป็นต้นแบบการใช้ชีวิตด้วย คืออันนี้มันคือความภาคภูมิใจมากว่า หลังจากที่เรายืนอยู่ตรงนี้ได้อะยังเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลาย ๆ คนครับ
ปรบมือนะคะแล้วผลงาน้เพลงค่ะรอเลยค่ะ2
เย
ค่ะ
เพลงได้ฟังกันแบบว่ายาวเหยียดจวดๆแน่นอนนะคะ
ซึ่งไม่น่าเชื่อพี่แจ๊กกะลีนร้องได้แล้ว
ฮะจริงเหรอ
ซึ่งไปกระซิบมาบอกว่าอดใจไว้พี่
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะมาบันเทิงไทยรัฐนี่แหละ
ค่ะ
เออรอดตัวไปส่งอะไรมาก็ไม่รู้ไม่ดูเพื่อนเลย
รอติดตาม
<laughs>